เอาเลยครับผมวันนี้โอ้ผม <coughs> เฮ้ยดวีทีเดียวเนี่ยผมก็พี่ มาสอนโปรโมทเซิร์ฟเรามาโปรโมทเซิร์ฟมาผมแล้วก็สอนเข้าเซิร์ฟด้วยนะผมในเวอร์ชัน1.1.3นะ ผมเวอร์ชัน1.3นะผมเอาไป setting แล้วก็ตั้งชื่อเอาชื่ออะไรก็ได้ผมครับแล้วก็ใช้ในการแล้วก็เนี่ยเปิดตรงนี้มา เพื่อซ้ายแล้วก็ปิดนะ นี่นะผมแล้วทำผมมา ตอนแรกมันจะไม่มีแล้วผม ให้เราเนี่ยมันจะไม่มีมันให้เราเพิ่มนะผมแต่ เดี๋ยวให้เรากดเพิ่มเลยแล้วก็ใส่เลยก็ได้ ครับผม แล้วตั้งผมแล้วก็ใส่เนี่ย ได้เลยเฮียไอเฮียแล้วก็ stop คลิปแล้วก็ไปใส่ด้วยนะผม วะ พูดนะ แล้วผมไอเฮียก็หลังนี้นะผม ก็อย่าลืมไปใส่นะผมก็ T2P ครับนั่นเองนะผม ก็ไม่แน่ใจนะว่าเซิร์ฟนี้ผมเคยรีวิวหรือเปล่านะ เอ้ยไม่ใช่คนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟนะ อีกเซิร์ฟนึงครับผมรีวิวเซิร์ฟอะไรครับมันจะมารีวิวเซิร์ฟนี้นะผมไอเนี่ย PEMCC นะพอร์ตก็16793นะผม ก็ใส่ไปเลยนะผมเซิร์ฟขอให้นะนี้กดค่าแล้วก็กดค่าแล้วก็กด save แล้วก็เข้าไปเลยนะ มาสักครู่นะ ถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะผมคุณดังๆเลย <coughs> นะเอา เอาเป็นนี่เอา มา เปิด ก็ ขอให้เราให้มีชื่อไม่มีชื่อซ้ำนะ วะ มันชอบหลงมันมีเซิร์ฟเยอะมีเซิร์ฟเยอะเลยนะ เซิร์ฟเวอร์นี้คือแนวสกายวอลนี่แบบ ครับก็ชื่ออะไรเอาดีอย่างนี้ครับ รอสักครู่นะผมก็เซิร์ฟนี่ก็รอสักครู่นี่มันก็เป็นอย่างนี้ครับ building Terraria แล้วก็รอสักครู่นะมาเมื่อมาเสร็จปุ๊บนะผมมาให้กับ พอดีเซิร์ฟเวอร์นี้มันบอกให้ครับ IP นะครับผมแต่ ไม่ใช่ IP อย่างเดียวอันนี้เป็นคำ แบบย่อนะ มาครับ IEGISTER ครับ Register ครับจำรหัสอะไรก็ได้นะผมอันนี้2 3 4นี่เนาะก็ได้ อ่ะมันก็ now register ก็หาครับ ล็อกอินอ่ะ มันจะเดินไปไหนอะไร จะเป็นตรงนี้นะแล้วก็ล็อกอินแล้วก็ตรงนี้1 2 3 4 เราไปหา ก็เดินออกจากหน้าเลยครับ ก็จะเดินหน้าแล้วนะผมมาที่ตรงนี้ผมตรง QRTS นั่นเองผม นี่คือแก้บั๊กกดทิศที่หุ่นนะครับกดไม่กดนะ กดเราจะตายนะอุ้ยมีเออยูทูบเหรอ นะครับผมนี่ก็คือเกี่ยวกับพวกเลือกสายต่างๆนะผม นี่คือสายคิดอะไร คิดบล็อกเหรอ รับเพียงเสียงผมไม่ถึงไม่เสียง นี่คืออะไร ไฟเออร์ อร่อย จัมเปอร์ คิด สายนี้เป็นพวก VIP ขึ้นไป ผมสายไอ้อร่อยก็คือพวก นักการยิงธนูนะสายธนูนะ มาดูอินโฟเลย ฟรานนะครับนั่นเองก็คืออินโฟนี่นะ ไม่มีเกาะหรอโอเคเกาะไอ้แล้วนะ อินโฟ ครับอินโฟก็แบบก็คือต่างๆนะผม50อันนี้ VIP 50ลูก45 wallet นะ วีบอกก็90ลูก 85 wallet นะน้องไอ้นี่ฝั่งนี้บอกห้ามใช้โปรหรือมอดแบบแบนทันทีห้ามพูดความหยาบหรือด่ากันนะห้ามขออะไรต่างๆแอดมินเตะทันทีเราห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นนะ ห้ามนำเซิร์ฟนี้ไปโปรโมทห้ามนำอ๋อ ห้ามโปรโมทได้ โปรโมทได้อ๋อโปรโมทได้ตามสบาย ตรงห้ามโปรโมทอ่ะเดี๋ยวกูรีบลบคลิปเลยนะคือเนาะไม่กล้าเลยนะมา แล้วยูทูบใครวะลืมละ เฮ้ยยอด YouTube นี่น่าจะมี YouTube เยอะนะ เนี่ยบอมซาซาซาเกมเมอร์ เดี๋ยวเราสักครู่นะ YouTube กี่ sub วะ ดู sub นะ จะได้ดูไปดูค้นหาใน YouTube อะ นี่ YouTube อะ YouTube กูรู้เลย ฮะ 2,000เองเหรอ แล้วน่ามาอีก2,000นี่น่าจะมีคนดังนะผมนะ ถ้ามิสเตอร์ซีเจนี่แบบมิสเตอร์ซีเจหรือใครนี่แหละเคยลงคลิปผมก็ดังเลยนะ เลยไอ้ไหนไลน์ด้วย มาตรงว่ามันในฝั่งอีกฝั่งนึงเขายังไม่เปิดนะผม มันมีแค่ฝั่งเดียวเนี่ยให้เราเลือกเลยเราไม่ได้มีป้ายนะผม มันเล่นกันยังไงหนึ่งคนวะ นี่เอา5 คนเลยนะ เปรียบ พูดนะ อุ้ยอุ้ยเราเลือกสายแล้วแหละ เรายิงครับ ไม่มีอ่ะ อ๋อหมดป้องกัน กุ้งเลย น่าจะเป็นคนเหรอ กูนะ ทำไมต้องกดทีนะเพราะว่าที่เราฟังอะไร โอ้ยสายเอาไอ้เกาะไอ้กูมีอะไร ก็ลืมไอ้สัตว์ มีแบบ ถ้าขอร้องจริงๆนะใครมาว่าเราคิดหามา คน B I D ยอ I D ย่อไหม ยอยอแต่น่าจะ ตกใจแล้ว ตอนที่ผมได้แค่เลยก็ เป็นประวัติศาสตร์ชาติเนาะ ไอ้เหี้ยกูเวอร์นะเลยนะสร้างเสียง กับไม้ศพของผมก็เป็นดังนี้แล้ว ก็มีการออกแล้วมันก็จะมีการออกอะไรอยู่ เนี่ยผมก็ มันก็ได้ โอเคเดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อกูดี ชื่อแล้วกูชื่อ ไม่รู้การออกว่ะทำไมล่ะ ไม่มีเหรอ S C หรือเปล่าอ๋อเนี่ย ก็ได้นะ ไม่ได้ทำไมวะ ล็อบบี้อ่ะ อ๋อไม่ใช่ เราเกมจบมา ก็อาจจะเป็นอะไรนี้นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กับผมนะครับเพื่อเป็นการติดตามในคลิป ต่อไปนะผม